สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำ Slindshow ใน Lightroom นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกก็ไป Import ไฟล์รูปที่เราจะทำมาเป็นสไลด์นะครับ เราจะเลือกรูปก่อนนะครับแล้วเอามาวางเรียงกัน ให้มันเป็นลำดับลำดับไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสไลด์ใน Lightroom เราจะต้องเรียงเองได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ครับ เรียงมาแล้วก็ Import เลยครับผม <coughs> นี่ได้แล้วครับ แล้วก็ไปนี่ครับ menu bar ข้างบนครับ เลือกเป็น Slideshow นี่นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ คอมช้านิดนึง นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ ตรงฝั่งขวานะครับ ตรง option อะไรตรงนี้นะครับ นี่เราต้องการจะซูมให้มันเต็มเฟรมหรือเปล่าก็ติ๊กตรงนี้ครับ อยากให้รูปมันซูมเต็มเฟรม นี่ใส่กรอบให้รูปนะครับ นี่เลือกสีได้ เลือกขนาดของกรอบได้อันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตอนมันเฟดหรือเปล่านะครับ ตอนเฟดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่มีเพลงด้วยนะครับนี่เคยทำไว้แล้วนะครับ นี่ก็เลือกลองปรับกันดูนะครับ อันนี้คือใส่โลโก้ก็ได้ครับ หรือชื่อหรืออะไรลายกราฟิกอะไรก็ได้ครับ เหมือนตรงนี้นะครับ เหมือนตรงนี้ เพื่อให้รู้ว่ารูปนี้มาจากใครทำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือใส่ลายน้ำนะครับ ที่เราสร้างใน Lightroom ที่จะ Export นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ Rating Star คืออะไร Text Overlay นี่นะครับ ก็เราลองปรับกันดู เราลองทำกันดูนะครับ <coughs> อันนี้ Background Image ครับ นี่ลองเลือกครับว่า เราจะใส่อะไร นี่คือ Title นะครับ Intro Screen นะครับ สีอะไรนี่ สีพื้นหลัง Intro นะครับ นี่ตัวหนังสือครับ สามารถเพิ่มใหม่ได้ นี่ Edit ได้ครับ นี่ตอนจบครับ จะจบว่าไงก็สามารถ Edit เปลี่ยนได้เหมือนกัน นี่ใส่เพลงครับ เลือกเพลงตรงนี้ครับ เขาไปเลือกแล้วก็ติ๊ก เอาฟิต เอานี้ทั้งเพลงหรือเปล่า อันนี้มันก็ถ้าภาพจบเพลงก็จบนะครับ อันนี้คือว่าถ้าติ๊กไป <coughs> เราต้องการให้ภาพมัน อยู่กี่วิอย่างเงี้ยตอนเฟดมันกี่วิอย่างงี้นะครับ หรือว่าแรนดอมภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าทำอะไรไปนี้เสร็จก็ลองเลือก preview ดูก็ได้อย่างนี้นะครับ ไม่ยากเหมือนกันครับทำในนี้แต่ก็ ใช้ได้ครับโอเคครับ สามารถนำไป present ในงาน ตัวงานแต่งงานอะไรก็ได้ครับ ง่ายๆครับไม่หวือหวาเท่าไหร่ แค่นี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็นี่ครับฝั่งซ้ายนี่เลยครับ Export Video ครับ กับเป็นไฟล์ PDF นะครับเราจะเลือกเป็น Export Video แล้วกัน นี่ครับแล้วก็เลือกที่จัดเก็บ เปลี่ยนชื่อมันซะ นี่นะครับผมเซฟไว้ตรงนี้นะนี่เลือก ความคมชัดได้ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เลือกก็ Export เลยนะครับทำเสร็จ Export เลย แค่นี้แหละครับ <coughs> ไม่ยากครับผม